กรมอุตุประกาศฉบับที่ 7 เตือนพื้นที่สีแดง เมื่อเวลา 5 นาฬิกาวันที่ 13 กุมภาพันธ์ กรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ฉบับที่ 7 ลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ระบุว่า ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางเกษตรไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ